คุณรู้หรือไม่ว่า แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเสียข้างในมีถ่านชาร์จ ชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือบางรุ่นอาจจะเป็นชนิด หนึ่งหกหกห้าศูนย์ ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น นำมาใส่ในลำโพงบลูทูธ ทำเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถจักรยานยนต์ สิบสอง โวลต์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้กระแสไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์ ได้แก่ ไฟฉาย เครื่องดูดฝุ่น power bank เป็นต้น ซึ่งการจะนำถ่านชาร์จไปใช้นั้น จะมีขั้นตอนคร่าวๆดังนี้ ชาร์จถ่านให้เต็ม ตรวจเช็คการเก็บไฟ นำถ่านชาร์จไปคายประจุเพื่อวัดความจุของถ่านด้วยเครื่องมือเฉพาะ และตรวจเช็คค่า ไอ อาร์ ความต้านทานภายในของถ่านชาร์จ ก่อนนำไปใช้งาน สำหรับท่านใดที่สนใจอยากซื้อแบตโน้ตบุ๊กเสียไปแกะเอาถ่านชาร์จ สามารถเลือกซื้อได้ทาง Shopee ชื่อร้าน J Computer Shop เก้า หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โดยทางร้านจะมีแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กสำหรับแกะเอง และก็ทางร้านคัดให้ และมีสินค้ามือสองอื่นๆอีกมากมาย สามารถเลือกชมได้เลยครับ